สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับวันนี้วันที่ 27 มกราคม 2564 นะครับก็ขออนุญาตมาแบ่งปันแล้วก็ลงรายละเอียดสำหรับโครงการเราชนะนิดหนึ่งนะครับวันนี้ครับมีวิธีการที่จะกดรับเงินนะโครงการเราชนะในกลุ่มที่ 2 และกลุ่มที่3เนาะนะครับว่าด้วยเรื่องของการที่เราจะต้องใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังมันมีวิธีการกดรับเงินอย่างไรแล้วก็มันมีวิธีการใช้สิทธิ์นะหรือเขาเรียกใช้เงินอย่างไรวันนี้ขออนุญาตมาลงรายละเอียดเพื่อจะให้ท่านได้เห็นภาพกันนะครับสิ่งที่ท่านควรรู้นิดนึงนะครับสำหรับกลุ่มที่ 2 และที่ 3 ซึ่งจะต้องใช้งานผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยนะครับสิ่งที่เราควรรู้นะครับในกลุ่มที่ 2 และกลุ่มที่ 3 นะครับอย่างที่เรารับทราบไปนะครับว่ากลุ่มที่2เนี่ยเป็นผู้ที่ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้วนะครับซึ่งก็ไม่ต้องไปลงทะเบียนอะไรรอแค่ดำเนินการอะไรครับทำการตรวจสอบสิทธิ์ว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่ผ่าน www.raochana.com ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็เมื่อท่านผ่านนะท่านก็จะไปกดรับเงินในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับซึ่งถ้าท่านกดรับเงินแล้วนะครับก็จะมีการโอนเงินให้ท่านในงวดแรกนะฮะก็คือ 2,000 บาทนะครับและจากนั้นเนี่ยจะมีการโอนเงินให้ทุกๆวันพฤหัสสัปดาห์ละ 1,000 บาทนะจนกว่าจะครบ 7,000 บาทนี่คือกลุ่มที่ 2ที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้วย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับกลุ่มที่ 2 นี้ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับผ่านเว็บไซต์นะครับเราชนะ .com ท่านจะไปทำการตรวจสอบสิทธิ์ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com ได้เลยเมื่อผ่านท่านจะไปกดรับเงินหรือกดรับสิทธิ์ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 64 นะเมื่อท่านกดรับเงินได้เงินก็จะเข้าในรอบแรก 2,000 บาทนะครับแล้วก็ทุกวันพฤหัสนะครับในสัปดาห์ถัดไปก็จะเข้าสัปดาห์ละ 1,000 บาทจนกว่าจะครบ 7,000 บาทนะครับนี่คือกลุ่มที่ 2 ครับในส่วนของกลุ่มที่ 3 นะครับสำคัญนะฮะท่านจะต้องทำการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com วันที่ 29 มกราคมก่อนนะครับเน้นอีกครั้งหนึ่งนะกลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มที่ไม่มีบัตรคนจนและก็ไม่ได้มีแอปพลิเคชันเป๋าตังท่านจะต้องไปลงทะเบียนผ่าน www.raochana.com วันที่ 29 มกราคมก่อนนะครับเสร็จปุ๊บเมื่อท่านลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับซึ่งวิธีการก็ตามที่เราได้แบ่งปันท่านไปนะครับเสร็จปุ๊บท่านก็จะมาทำการตรวจสอบว่าท่านได้สิทธิ์หรือผ่านการคัดกรองนะครับโครงการเราชนะหรือไม่นะครับในวันที่ 5 กุมภาพันธ์อีกครั้งหนึ่งเมื่อผ่านก็เหมือนเดิมครับท่านก็ไปโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับให้เรียบร้อยยืนยันตัวตนนะครับยืนยันบัญชี G-Wallet ในแอปพลิเคชันเป๋าตังให้เรียบร้อย วันที่ 18 ท่านก็จะมาเลยครับกดรับเงินเหมือนกันนะครับแล้วก็เงินก็จะเข้า 2,000 บาทในวันที่ 18 กุมภาพันธ์เหมือนกันนะครับแล้วก็ทุกๆวันพฤหัสในสัปดาห์ถัดไปก็จะรับสัปดาห์ละ 1,000 บาทจนกว่าจะครบ 7,000 บาทนะครับนี่ก็เป็นวิธีการสำหรับกลุ่มที่ 2 และที่3นะครับจะมาลงรายละเอียดในเรื่องของวิธีการกดรับเงินแล้วก็วิธีการใช้งานนะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังในวันนี้กันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับอันแรกครับผมวิธีการรับเงินเราชนะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังมีวิธีการอย่างไรนะครับเมื่อท่านทำการโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังและยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วทั้งกลุ่มที่ 2 และกลุ่มที่ 3 เวลาท่านเปิดนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังมาเนี่ยนะครับมันจะมีกล่องตัวหนึ่งปรากฏขึ้นมาเราเรียกว่ากล่องเราชนะท่านก็กดใช้สิทธิ์เลยนะครับหรือกดนะเขาเรียกว่าอันแรกคือรับสิทธิ์เนาะกดเข้าไปครับพอกดเข้ามาปุ๊บก็จะขึ้นปรากฏหน้าเรียกว่าข้อตกลงและเงื่อนไขให้ท่านอ่านรายละเอียดนิดนึงนะครับว่ามันมีรายละเอียดเงื่อนไขอะไรอย่างไรนะครับแล้วก็ติ๊กถูกในกรณีที่ท่านอ่านและเข้าใจแล้วนะครับเมื่อทำการติ๊กถูกนะครับก็กดตกลงนะครับก็จะมาสู่หน้าที่เรียกว่าระบุจังหวัดที่พักอาศัยในปัจจุบันของท่านซึ่งหน้านี้นะครับท่านเลือกได้ว่าท่านอยู่จังหวัดไหนในปัจจุบันนี้นะครับก็เลือกจังหวัดไปเสร็จปุ๊บก็กดอะไรครับกดตกลงนะครับเมื่อกดนะครับตกลงแล้วนะครับก็จะเด้งมาหน้าที่เรียกว่ายืนยันจังหวัดที่พักอาศัยในปัจจุบันของท่านอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็จะปรากฏหน้าเล็กๆนะครับขึ้นมาตรงกลางนะเขาเรียกว่ายืนยันนะครับที่พักอาศัยในปัจจุบันแล้วก็กดอะไรครับยืนยันนะฮะเมื่อท่านทำกระบวนการกดยืนยันจังหวัดเรียบร้อยที่อยู่ในปัจจุบันของท่านก็จะมาสู่หน้าหลักที่เรียกว่าเราชนะอันนี้ก็ทำการกดรับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับเงินก็จะเข้าให้นะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับสิ่งสำคัญในหน้านี้จะปรากฏอย่างนี้ครับในส่วนของโครงการเราชนะจะให้สิทธิ์ท่านใช้นะครับเนาะนะซึ่งจะเป็นเขาเรียกว่าในแต่ละวันเนี่ย 1,000 บาทเนาะนะครับเพราะฉะนั้น1วันเนี่ยใช้ไม่เกินนะครับ 1,000 บาทนี่คือเป็นสิ่งที่ระบุในหน้าหลักโครงการเราชนะนะเรียบร้อยนี่คือวิธีการกดรับสิทธิ์หรือกดรับเงินนะครับในส่วนของโครงการเราชนะทวนอีกรอบหนึ่งนะครับวิธีการกดรับเงินเนี่ยนะครับมันมีวิธีการอย่างไรเมื่อท่านทำการติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังและยืนยันบัญชี G-Wallet เรียบร้อยท่านเข้ามาที่แอปพลิเคชันเป๋าตังนี้นะครับก็จะมีกล่องตัวหนึ่งเรียกว่ากล่องเราชนะเรียบร้อยเนี่ยท่านก็กดเลยครับตรงกล่องที่เรียกว่าโครงการเราชนะก็จะมาปรากฏหน้าข้อตกลงและเงื่อนไขให้ท่านอ่านรายละเอียดนิดหนึ่งแล้วก็ติ๊กนะครับเครื่องหมายถูกตรงข้อตกลงนะฮะที่ท่านได้อ่านนะครับแล้วก็เข้าใจเรียบร้อยแล้วก็กดคำว่าตกลงนะครับเสร็จปุ๊บครับก็จะเด้งมาหน้าระบุจังหวัดที่พักอาศัยในปัจจุบันของท่านท่านก็เลือกเลยว่าท่านอยู่จังหวัดอะไรนะครับซึ่งมันจะมีเขาเรียกว่าลูกศรนะครับสามเหลี่ยมนะให้ท่านเลือกได้ว่าท่านอยู่จังหวัดไหนนะครับเมื่อเลือกนะครับก็จะให้เรากดนะทำการ ยืนยันเนาะนะครับแล้วก็มาปรากฏหน้ายืนยันจังหวัดที่ท่านพักอาศัยในปัจจุบัน ซึ่งก็จะเด้งนะครับสี่เหลี่ยมมาตรงกลางนะครับแล้วก็กดคำว่ายืนยันเมื่อกดยืนยันก็เป็นการอันเสร็จเรียบร้อยครับในเรื่องของวิธีการกดรับเงินนะครับก็จะมาปรากฏหน้าหลักโครงการเราชนะ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดนะว่าโครงการเราชนะนะครับมีการใช้จ่าย แล้วก็จะระบุสิทธิ์นะครับเราชนะใช้ในวันนี้นะครับใช้วงเงินเท่าไหร่ นะครับซึ่งแน่นอนว่าที่ปรากฏนี้นะครับ 1,000 บาทนะก็เป็นจำนวนเงินสูงสุดที่ใช้ได้นะครับเมื่อเรากดรับเงินแล้วนะครับก็จะต้องมาดูว่าเฮ้ยมันใช้งานอย่างไรล่ะที่ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังโครงการเราชนะเนี่ยนะครับ วิธีการก็เหมือนกันครับเวลาเราเข้ามาในกล่องของโครงการเราชนะถูกป่ะเราก็จะต้องดำเนินกดสแกน เมื่อท่านกดสแกนก็เหมือนเดิมครับก็ไปสแกนอะไรครับ QR code ของร้านค้านะครับที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินนั่นแหละพอท่านไปเลือกสินค้าเรียบร้อยถูกป่ะท่านก็จะให้ทางด้านของร้านค้าเนี่ยนะครับกดนะจำนวนเงินแล้วก็สร้าง QR code ขึ้นมาเราก็จะกดในหน้าที่นะฮะเรียกว่าสแกน QR code ใช้สิทธิ์ท่านก็กดเลยแล้วก็ไปสแกนนะครับร้านค้า เมื่อสแกนปุ๊บก็จะระบุว่าร้านนี้นะครับร้านอะไรจำนวนเงินเท่าไหร่ถูกไหมครับเสร็จปุ๊บเราเห็นจำนวนเงินที่ท่านซื้อสมมติยกตัวอย่างในภาพนี้คือ200 บาทนะครับเขาก็จะทำไงครับทำการกดมาท่านไปสแกนนะครับก็จะขึ้น200 บาทเมื่อท่านเห็น200 บาทก็ชัดเจนว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วท่านก็กดนะครับทางด้านของรหัสผ่านซึ่งก็จะมี6หลักที่ท่านตั้งไว้ตั้งแต่ตอนติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วนะครับท่านก็กดนะครับรหัสนะครับ6หลักตัวนี้ใส่เข้าไปเมื่อกดรหัสผ่านตรงนี้ก็กดยืนยันก็จะมาทำการสรุปว่าท่านจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับจำนวนเงิน200 บาทก็จะเข้าไปที่ร้านค้าที่ท่านซื้อนะครับผมก็จะเข้าไปที่แอปพลิเคชันถุงเงินของร้านค้าเรียบร้อยแล้วนะนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานนะครับหลักการไม่ยากนะครับโดยการที่นะครับเราใช้งานง่ายๆเหมือนกับทางด้านของโครงการคนละครึ่งเลยแต่ความต่างก็คือว่ามันจะไม่ต้องไปอะไรครับไม่ต้องไปหักเงินที่เราเติมไปใน G-Wallet อันนี้ไม่มีนะครับผมมันก็จะไปหักเงินจากโครงการเราชนะโดยตรงเลยนะครับก็คือใช้สิทธิ์ของเงินของเราชนะโดยตรงไม่ต้องเติมเงินผ่าน G-Wallet ของเรานะอันนี้แยกออกจากกันกับโครงการคนละครึ่งนะครับเอาละทวนอีกรอบนะครับในเรื่องของการใช้สิทธิ์หรือเขาเรียกว่าใช้การสแกนหรือการใช้เงินของโครงการเราชนะใช้อย่างไรนะครับวิธีการเหมือนเดิมครับก็คือเราไปเลือกซื้อสินค้านะครับว่าเราจะไปเลือกซื้อสินค้าอะไรอย่างไรนะครับทางด้านร้านค้าเขาก็จะมีถุงเงินของเขา เมื่อเราเลือกสินค้าได้แล้วนะครับก็จะถามว่าราคาเท่าไหร่นะครับพอโอเคเราตกลงว่าเราจะซื้อด้วยราคาดังกล่าวตามที่เราเลือกเรียบร้อยเนี่ยทางด้านของร้านค้าเขาก็จะอะไรครับกดจำนวนเงินเพื่อจะสร้างเป็น QR code เตรียมไว้ ส่วนตัวเราเองที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยท่านก็จะเข้าไปนะฮะในปุ่มของสิทธิ์เราชนะถูกป่ะแล้วก็จะมีปุ่มที่เรียกว่าสแกน QR เพื่อใช้สิทธิ์ท่านก็กดไปเลยเมื่อกดแล้วก็ไปสแกน QR code ที่ร้านค้านี่แหละนะครับทำการอะไรครับสร้างขึ้นมา แล้วก็จะระบุว่าเราซื้อร้านไหนจำนวนเงินที่จะต้องจ่ายค่าบริการเนี่ยเท่าไหร่นะครับสมมุติตัวอย่างที่เอามาปรากฏนี้คือ200 บาทนะครับเมื่อท่านดูแล้วมันถูกต้องสิ่งที่เราจะต้องทำต่อก็คือการใส่รหัสยืนยันหรือรหัสพิน6หลักที่ท่านตั้งนะครับอันนี้ใส่เข้าไปนะครับเมื่อท่านทำการยืนยันพินเรียบร้อยหรือรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะมาปรากฏการชำระเงินถูกต้องเรียบร้อยก็มีสลิปให้นะครับเงิน200 บาทดังว่าที่ยกตัวอย่างเนี่ยก็จะเข้าไปที่อะไรครับทางด้านของถุงเงินของร้านค้าร้านที่เราซื้อหรือเข้าร่วมรายการนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นำมาสรุปแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกท่านนะในกลุ่มที่2และกลุ่มที่3ที่จะต้องใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังไม่ว่าจะเป็นวิธีการกดรับเงินก็ดีหรือจะเป็นวิธีการใช้เงินนะครับผ่านทางโครงการเราชนะก็ดีก็ตามที่เราแบ่งปันขั้นตอนนะฮะชัดๆข้างต้นนี้เรียบร้อยแล้วครับผมก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายท่านที่กำลังจะเตรียมพร้อมเนาะในเรื่องของการที่จะได้รับสิทธิ์นะครับโครงการเราชนะในกลุ่มที่2และกลุ่มที่3นี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะถ้าติดประเด็นหรือจะมีคำถามอื่นใดสอบถามข้อมูลกันเพิ่มเติมก็พิมพ์มาใต้คลิปได้ก็ยินดีที่จะหาข้อมูลแล้วก็แบ่งปันให้ทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันแน่นอนครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งครับท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงและแบ่งปันให้ทุกท่านได้รับทราบแบบนี้แน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องร่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ